ขอบคุณค่ะ <laughs> แก้มช้ำ <laughs> เออ แก้มช้ำแล้ว <laughs> งง แก้มช้ำเลย พี่ต้นขอบคุณค่ะ เป็นกำลังใจจะได้มาไลฟ์บ่อยๆ ก็มา ช่วงนี้ก็เริ่มกลับมาแล้ว ช่วงก่อนไม่สบายไง <coughs> แอดมิดอยู่โรงพยาบาล เป็นไข้หวัดใหญ่ แต่ว่า ตอนนี้ดีขึ้นแล้วก็เลยพูดได้ ไม่ต้องแต่งหน้าก็สวย จริงเหรอ ไม่จริงหรอก ผู้ชายชอบให้ผู้หญิงแต่งหน้าหมดนั่นแหละ จริงไหม ถ้าไม่แต่งหน้าเนี่ยนะสิ ไม่สวย ต้องแต่งสิ ไม่แต่งเดี๋ยวมันไม่สวย ทุกคนเห็นอะไรอ่ะ เห็นเมื่อวานนี้เขามีข่าวอะไรกันอีกแล้ว เมื่อคืนเนี้ย มีใครอะไรซุ่มยิงสักอย่าง น่ากลัวเนาะ พี่ธนวัฒน์ขอบคุณค่ะ เอ้ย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 120แล้วเว้ย <laughs> โอ้130อุ้ยโหดโหด โอ้105 106 <coughs> ไอเลย เอ้ยเอ้ยเอ้ยขาดอีกหนึ่งอัน200 199อันขอบคุณค่ะ หรือว่าเวลาของเรามันจะเป็นตอนบ่ายจริงๆ เนี่ย สักบ่ายที่ไม่ใช่เย็นนะ สักบ่ายที่เป็นเกือบเย็น ห้องเราค่อยคึกคัก มีสมาชิกมารายล้อมหน่อย <coughs> จะสวยขึ้น อยากสวย เพราะปกติเป็นคนไม่สวย ล้อเล่น สวย ดูในนี้ก็ดูของสักพักมันไม่เหมือนกันแล้วเนี่ย อันนี้มันสว่างอะส่วนกระจกจริงมันแบบว่า <coughs> เฮ้ยมันจะเข้มไปหรือเปล่าเนี่ยตาฉันได้แล้วไปดูในนี้ ตายแล้วตายแล้ว ดูในนี้ไม่ได้แล้วเนี่ย งง แสงเพี้ยนมาก แสงไม่เหมือนกัน เนี่ยปัดไปปัดมาปัดจนหน้าจะดำแล้ว แสงเพี้ยน พี่ธรรมรัตน์ขอบคุณค่ะ แสงเพี้ยนเนี่ย แต่งหน้าแล้วงง แต่งหน้างงแล้วนะ แสงเพี้ยนเนี่ย โอ้ย ปากแห้ง เรียกผมว่าน้องเบียร์เถอะ เธอ เอาจริงๆป่ะ จำไม่ได้ <laughs> แต่พยายามจำให้ได้ จะพยายามจำให้ได้ ปกติก็คือแบบว่าอ่านตามแบบชื่ออย่างนี้ไง ไม่งั้นก็จำไม่ได้ล่ะ นี่ว่านะ นี่ว่าฟิลเตอร์เนี่ย ไม่ใช่ ไอ้กล้อง TikTok เนี่ย ทำฉันงง โอเค น้องเบียร์ขอบคุณมากค่ะจำชื่อได้เลย <laughs> วันไหนคิ้วเท่ากันไหมเนี่ย งงเลย คิ้วเท่ากันปะ เท่าดิ คิดถึงเราไหมเหรอ ขอดูก่อน ขอชมก่อนว่ามีอะไรคิดถึงมั่ง สวยจริงเปล่า สวยจริงหรือสวยหลอก ถ้าสวยหลอกไม่ต้องบอกนะตัวเอง พี่อังเปาสวัสดีค่ะ ถ้าสวยหลอกไม่ต้องบอกนะตัวเองรู้ไหม น้อยใจ น้องเบียร์ขอบคุณค่ะจำได้ อย่างนี้จำได้ <laughs> อย่างนี้จำได้ ถ้ายิ่งบ่อยถ้ายิ่งจำได้เลยขึ้นชื่อขึ้นชื่อขึ้นสมองเลย เสียงหวานขึ้นมาเชียว <laughs> พี่อากริ้งสวัสดีค่ะอุ้ยพี่คุณกิตขอบคุณนะคะ น้องเบียร์ขอบคุณค่ะ ทำเสียงหวานตลอดได้ไหม ยาก ทำยังไงอ่ะ พระนุเองสวัสดีค่ะหลวงพี่ นมัสการค่ะ ตอนนี้กำลังแบบ ตอนนี้หน้าจริงกับหน้าในเนี้ยมันไม่เหมือนกันละ มันแบบมันเข้มมากเลยอะเรารู้สึก มันจะเข้มไปหรือเปล่า ชักสับสนและงงแล้วนะ รู้สึกเหมือนมันเข้ม แต่ทำไมในกล้องมันสวย มีใคร DM ไปจีบยังไม่มีเลย รอคน DM มาจีบอยู่ แฮ่ เมื่อไหร่จะมีก็ไม่รู้ ลงแป้งเพิ่ม รู้สึกว่ามัน เข้มไป โอ้ย แต่งหน้างงไปหมดแล้วเนี่ย ไม่เขียนตาเลย <coughs> ดูยังไงก็ไม่เบื่อน่ารัก จริงเหรอ จริงเปล่า โกหก ทำไมปากอย่างนี้มัน เติม เติม ต้องเติม อย่างนี้ต้องเติม หนักเลยทีนี้ ได้แค่หน้าเหมือนค่ะ อุ๊ย ได้แค่หน้าเหมือนค่ะ เพราะว่าไม่ใช่ ฟอร์มเสียแล้ว เอ้ย ทำไมในนี้มัน เดี๋ยวนะ ไม่ได้แล้วเนี่ยอย่างเงี้ย ได้ไหมเนี่ย แป๊บหนึ่งนะ รู้สึกว่าต้องยืนว่ะ มันไม่ได้จริงๆ เดี๋ยวก่อน ปักขนตาก่อนก็ได้ ที่เขียนตาหายไปไหนอ่ะ ที่เขียนใต้ตาหาย อยู่ไหนไม่รู้ ทำไมต้องอ้าปาก ถ้าไม่อ้าปากแล้วจะพูดยังไง โอ้ยอยากบินไปเกาหลีไปซื้อเครื่องสำอาง เมื่อก่อนน่ะ โอ้ ขอบคุณค่ะพี่สตอรี่ ดียัง ดียัง ฉันรู้สึกว่าคิ้วฉันแม่งแบบ นิดนึงว่ะ แปลว่าได้แหละมั้ง ไม่ได้ถ่ายค่ะ ใจเดียวนะ เป็นคนดี เออ รักฉันคนเดียวอะไรเงี้ย ค่อยว่ากัน แต่ถ้าไม่ได้รักฉันคนเดียวอ่ะ ไปไกล <laughs> ขอบคุณค่ะ พี่นุ่นชื่ออะไรครับ นั่น มุกนี้ เดี๋ยวเถอะ เดี๋ยวเถอะ มุกเนี่ยเดี๋ยวเถอะ ทุกคนใจส้มเรายังไม่ถึงไอ้นี่สักทีหนึ่ง ยังไม่ถึงพันสักทีเนี่ย เมื่อไหร่ อีก20 นี่ ชอบใช้มากของแม็ก หืม กลัวไม่สวยอะดี <laughs> ถ้าไม่สวยขึ้นมาทำไงอะ <coughs> ขอบคุณค่ะ พี่มิลเลอร์ขอบคุณค่ะ ถ้าไม่สวยทำไงอะ งืดเลยอะ เศร้าเลยนะ ไม่สวยอะ happy นะ ขอบคุณค่ะ พี่มิลเลอร์ จะ happy กว่านี้ถ้าส่งเยอะๆ <laughs> ปนปน ปนสะดม พี่บันนี่ขอบคุณค่ะ นุ่นรวยกว่าผมอีกโอ้โห เวอร์และเวอร์และ เวอร์และ เรามัน เมื่อกี้ยังนั่งกินไข่ต้มอยู่เลย ก็พี่นิกกี้เขาบอกว่าอย่าที่หลังอะ เวลาพี่นิกกี้บอกอะไรอะต้องหารเยอะๆนะรู้ไหม ต้องแบบหารเยอะๆเลยอะ ต้องหารอะ อย่าไปฟัง พูดเรื่องไม่จริงเยอะ พี่สยามเทนคูสวัสดีค่ะ ต้องหารเยอะๆอย่าไปฟังเยอะ เพราะว่า ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวไม่ใช่ เพราะว่าความจริงมีน้อยมากไม่ใช่ ใช่เออความจริงมีอยู่นิดเดียวใช่ <laughs> เล่นอะไรก็ไม่รู้ <laughs> งงไปหมดแล้ว <coughs> วาสนาใครเนาะยังไม่มีวาสนาใครเลยค่ะ ยังไม่มีใครมาเป็นพ่อวาสนาเลยเดี๋ยวอัดคลิปอันนี้บ้างดีกว่า เอาเครื่องอัด เนี่ย มันไม่เหมือนกันน่ะ เดี๋ยวต้องไปเติมหน้าเติมปากเลยเนี่ยทำไมอ่ะทำไมกล้องสด มันผิวหรอ ทำไมมันไม่สวยแบบในเนี้ย ทำไมในนี้มันสวยอ่ะทำไมในนี้มันไม่สวยอ่ะ แสงเหรอ เฮ้ย ทำไมในนี้มัน อันนี้เห็นไหมฟิลเตอร์จับอีกแล้ว อันนั้นฟิลเตอร์จับอ่ะเจอเนี่ยเห็นไหม รู้แล้ว ปากกับแก้ม โอเคได้ เติม เพิ่ม อย่างนี้มันต้องเติม มันต้องเพิ่ม ต้องชัดการ มันต้องเพิ่ม มันต้องเติม นึงนะ งงแล้วนะ ไหนวะ มันต้องเติม มันต้องเพิ่ม ปรากฏ แดงเกิน แต่ให้ทาปากอะ สีมันไม่ได้ เนี่ยปัดตามนี้ ปัดอีก มันต้องเติม มันต้องเพิ่ม มันต้องปัดอีก มันต้องปัด ไง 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 ต้องเติม โอเค มันดีขึ้นแล้วแหละ ถ้าเราดูจากกระจก นะ พอแล้วเหนื่อยจังเลย <laughs> ทำไมแต่งหน้าเหนื่อยขนาดนี้ นุ่นสวยมากจังหวะนี้ สวยด้วยโสดด้วยค่ะ สวยด้วยโสดด้วย ทำไงดี สวยด้วยโสดด้วยทำไงดีเนี่ย ทำยังไงดี ทำใจ <laughs> ร้องไห้อ่ะ โอ้โห พูดอย่างนี้ <coughs> พูดอย่างนี้ สวยด้วยโสดด้วย ทำอะไรไม่ได้นอกจากทำใจ ดูสิ เราว่า สีปากไม่ได้ แป๊บนึงนะ